สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ศุภกานต์สมุนไพรมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาถ่าย คลิป สมุนไพร ว่านชักมดลูกไปแล้วว่าจะกลับ ไปแล้วก็เลยเห็นต้นไม้ แปลกๆอีกชนิดหนึ่ง ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ถ่ายในบ้านนะครับในบ้านพี่ของเขานะครับ ก็เลยถามไปว่ามันคือต้นอะไร พี่เขาบอก ต้นนี้คือ ใช้รักษา โรคริดสีดวงทวารโดยตรงนะครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้ผมก็เลย ไปศึกษาข้อมูลมาก็ เลยรู้ว่าสมุนไพรชนิดนี้ก็คือ เจ้าเพชรสังฆาตนั่นเองท่านผู้ชมครับ เพชรสังฆาตนะครับท่านผู้ชม ลักษณะของเขาเป็นต้นแบบนี้นะครับ เป็นไม้เลื้อยนะครับท่านผู้ชมครับ อาศัยเกาะ ไม้อื่นอยู่นะครับ อย่างที่เห็นก็เกาะอยู่กับต้น มะกรูดนะครับใบมะกรูดครับ โดยที่เขามีมือนะครับ เหมือนพวกบวบพวกอะไรเงี้ย พวกตำลึงนะครับนี่ครับ ลักษณะของมือเขานะครับ เขาจะเกาะพาดไปได้สูงนะครับ ที่เห็นก็คือ น่าจะประมาณ 3-4 เมตรได้ท่านผู้ชมครับ คือเขาสามารถเลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆครับเขามีมือเกาะ การขยายพันธุ์นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ยากเลยนะครับ ใช้ข้อ ที่เป็นข้อๆของเขานะครับ ลักษณะของลำต้นของเขาเป็นข้อนะครับท่านผู้ชมลักษณะเถา ของเขาเป็นข้อ ครับ เป็นข้อๆแบบนี้ครับ ป้องๆนะครับท่านผู้ชมครับ ป้องๆนะครับท่านผู้ชมครับ ก็หักข้อแก่ของเขาไป ฝังในดินนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่ง ดินที่จะปลูกก็คือบริเวณรอบบ้านของเราทั่วไปครับ น้ำท่วมไม่ถึง ถ้า แช่อยู่ในน้ำนานๆเขาก็ไม่ไหวนะครับ เขาก็จะตายนะครับ อย่างลักษณะก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ปลูกไว้ ในลักษณะของพื้นแบบนี้ คือน้ำชอบน้ำเหมือนกันนะครับ ชอบน้ำ เขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีหน้าแล้งก็ทนแล้งนะครับท่านผู้ชมครับ ทนอากาศแล้งได้ด้วยนะครับ สมุนไพรเจ้าเพชรสังฆาตนะครับเขาจะไม่มีใบนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าจะมีออกดอกนะครับท่านผู้ชมเราโชคดีมากมาเจอ ช่อดอกเขาเนี่ยครับ จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ช่อดอกสีแดง เป็นช่อๆแบบนี้ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ช่ออ่อนเขาก็ออกเป็นสี อย่างนี้ครับ ออกขาวๆ เห็นเป็นไม้เถาระโยงระยางอย่างนี้นะท่านผู้ชมครับ สรรพคุณทางยาเขามีมากมายเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เจ้าเพชรสังฆาตเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมเดินมาทางนี้ กลัวมันย้อนแสง เขาจะพันอยู่กับต้นมะกรูดนะครับ สีเขียวเหมือนกัน ท่านผู้ชมก็ ให้ดูลักษณะที่เป็นป้องๆนะครับท่านผู้ชมครับ เรามาดูสรรพคุณทางยา มาฟังสรรพคุณทางยานะครับ เดี๋ยวผมจะซูมกล้องลงมาที่เง่าของเขานะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ พันเกี่ยวอยู่กับตำลึงด้วย <laughs> เดี๋ยวตำลึงออกก่อน นี่ครับท่านผู้ชม สรรพคุณทางยานะครับท่านผู้ชมครับ ใช้เป็นยาสมุนไพรบำรุงกระดูกนะครับ ในสมัยโบราณเขา ใช้กันแบบนี้นะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะครับ แก้อาการจุกเสียด แก้บิด แก้ปวดในข้อในกระดูกนะครับ สรรพคุณเด่นๆที่ผมจะเป็นตัวชูโรงของเราวันนี้เลยนะครับ ผมทราบมาว่า ใช้เป็นยา รักษาหรือว่าแก้อาการโรคริดสีดวงทวารได้เป็นอย่างดีเลยนะครับท่านผู้ชมครับท้ายๆคลิปผมจะบอกว่าการใช้จะใช้ยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ ริดสีดวงทวาร ไม่ว่าจะเป็น ขั้นไหน เพชรสังฆาตเอาอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ใช้ตัวนี้เลยนะครับ ตัวของคนถ่ายคลิปเองสามารถการันตีได้นะครับ เพราะผมใช้มาประจำนะครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้เรามาดู วิธีการนำเจ้าเพชรสังฆาต นำไปใช้แก้โรคริดสีดวงทวารนะครับท่านผู้ชมครับ โดยวิธีการนำเอาป้องของเขานะครับ อย่างเงี้ยครับ เลือกมา ป้องที่แบบไม่แก่จัดไม่อ่อนจัดนะครับท่านผู้ชมครับ ก็คือขนาดเนี้ย ไอ้ที่อยู่แบบสูงๆไปอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นยอดเขาก็คืออ่อนจัด ฤทธิ์ทางยาเขาก็จะอ่อน ก็เอาประมาณสีเขียวนะครับสีเขียวเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับแบบนี้เอามา1ป้องนะครับท่านผู้ชม นำมา1ป้อง แล้วก็หั่นเป็นข้อเล็กๆนะครับท่านผู้ชมหั่นเป็นข้อเล็กๆพอคำแล้วหุ้มด้วยกล้วยสุกหรือมะขามเปียกก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับเพื่อการ ที่เราจะได้กลืนง่ายกินง่ายนะครับท่านผู้ชมครับ พอ เรามาหุ้มทำเป็นเหมือนลูกกลอนนะครับท่านผู้ชมครับ ลูกกลอนแล้วก็ ขออภัยครับลูกกลอนครับไม่ใช่กลอนอันนั้นมันกลอนประตู ลูกกลอนนะครับ แล้วก็กลืนวันละ2ครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ หลังอาหารเช้าเย็น แต่ว่า ผมแนะนำไม่ให้รับประทานติดต่อกันเป็นเวลา 10-15 วันนะครับเขาจะมีผลข้างเคียงเหมือนกันนะครับ ถ้าท่านผู้ชมใช้ไปมากเกินกว่านี้ครับ ใช้ไปประมาณ 10-15 วัน เราก็จะสังเกตได้นะครับอาการ ของ โรคริดสีดวงทวารจะทุเลาลงแล้วก็หายไปในที่สุดนะครับท่านผู้ชม ในปัจจุบันนะครับท่านผู้ชมครับ เขามีแบบแคปซูลขายตามร้านขายยาทั่วไปนะครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมไม่สะดวกหรือว่าไม่มี ยังไม่ได้ปลูก ก็สามารถซื้อที่ร้านขายยาได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ เห็นมีประโยชน์อย่างนี้ ถ้ารับประทานเข้าไปมาก เขาจะมีผลข้างเคียงนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมมาชมมารับฟังผลข้างเคียงของเขามันมีอะไรนะ บ้างนะครับและกลุ่มไหนที่ไม่ควรใช้นะครับ ข้อควรระวังนะครับนะท่านผู้ชมครับไม่แนะนำให้ใช้ในผู้ป่วยที่มีโรคไตเรื้อรังนะครับไม่แนะนำผู้ป่วยโรคนิ่วในไตโรคตับ สตรีที่ตั้งครรภ์ ก็ห้ามใช้นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ อย่างที่ผมบอกไปก่อนต้นคลิปคือห้ามใช้เกิน 10-15 วัน เพราะว่าหากรับประทานมากเกินไปอาจทำให้เกิดอาการตกค้าง ซึ่งมีผลส่งให้เกิดอาการของ อาการของโรคนิ่วนะครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะนิ่วในไตนิ่วในถุงน้ำดีอะไรต่างๆนะครับ ทำไมถึงเกิดโรคนิ่วนะครับ เพราะว่าเจ้าสมุนไพรเพชรสังฆาตนะครับท่านผู้ชมถ้ารับประทานเกินไป เกินขนาด ในตัวยาของเขา เขาจะมีสารบางตัวนะครับ ซึ่งสามารถตกค้างใน เป็นนิ่วในกระเพาะ ได้นะครับขออภัยครับเป็นนิ่วในไต ในถุงน้ำดี ต่างๆได้นะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่ามันมีสาร ประมาณ2ตัวนะครับทำให้ตกตะกอนนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ควรระมัดระวังในการใช้นะครับมีประโยชน์แล้วก็มีโทษ ใน ควบคู่กันไปนะครับท่านผู้ชม เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังสมุนไพรที่มีชื่อว่า เพชรสังฆาตนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งถ่ายทำใน บ้านนะครับบ้านของพี่เขา ชอบ สมุนไพรนะครับผมก็เพิ่งรู้นะครับ แกใช้สมุนไพรอยู่เป็นประจำแล้วก็ชอบปลูกสมุนไพรไว้เต็มบ้านเลยรอบบ้านเลย เดี๋ยวคลิปหลังๆผมก็จะมาไล่ถ่ายไปเรื่อยๆแล้วก็จะออกไปป่าให้ท่านผู้ชมได้สัมผัสบรรยากาศกลางป่า หน้าฝนนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ อาจจะมีเสียงอะไรเข้ามารบกวนนะครับท่านผู้ชมครับอย่างอันนี้บ้านพี่เขาก็อยู่ใกล้วัดนะครับ ผมถ่ายทำตอนเย็นก็วันนี้วันพระนะครับก็ พระก็ทำกิจนิมนต์ของท่านครับตีกลองได้ยินเสียงกลองไหมครับท่านผู้ชมครับ เป็นบรรยากาศของบ้านๆนะครับบ้านของ ศุภกานต์สมุนไพรนะครับซึ่งอยู่ บ้านตาลอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมนะครับท่านผู้ชม วันนี้ศุภกานต์สมุนไพรก็ ขอจากลาท่านผู้ชม ไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ